สวัสดีครับ mangseeta พาไปแว่นะครับ หลังจากที่ 2 เดือนที่ผ่านมาเผชิญกับน้ำท่วมมาแบบยับเยินพอสมควรนะครับ วันนี้ก็จะมาพักเรื่องเครียดๆจากน้ำท่วมเนาะมา ดูเขาเรียกว่าอะไรนะ มาดูเส้นทางระหว่างการไปทำงานนะครับ ว่ามันมีอะไรที่เราสามารถพักผ่อนหย่อนใจหรือ เขาเรียกว่าการหาความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับชีวิตตัวเองระหว่างการเดินทาง
Qué ricos son, sabrosos, se baila clave ritmo.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่าระหว่างทางไปทำงานนะครับ เรามีอะไรบ้างให้ได้แวะพักผ่อนหย่อนใจนะครับ พาหนะคู่ใจในการเดินทางไปทำงานทุกวันนี้ก็คือมอไซค์ครับ ใช้มอไซค์ก่อนออกเดินทางก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ พร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันเลยนะครับ ออกมาเลยนี่หน้าบ้านนะครับ ถ้าบางวันช่วงที่อากาศหนาวๆเราก็จะเจอหมอกเยอะนะครับ ระหว่างทางเดินอันนี้ก็เป็นจุดที่ชอบมาแวะพักนะครับ จุดชมวิวบ้านห้วยเอียนนะครับ มาแวะพักดูน้ำโขง มาแวะพักกินข้าวระหว่างเดินทางไปทำงานนะครับ เพราะบางทีนะไม่ทันได้ทำกับข้าวนะครับ ว่ามาแวะซื้อกับข้าวที่ตลาดแล้วก็มานั่งกินข้าวตรงจุดนี้ชมวิวไปด้วยนะครับ วิวสวยๆที่เห็นอีกฝั่งหนึ่งของน้ำโขงอันนั้นก็คือประเทศลาวนะครับ หรือบางทีเลิกงานมา ตอนเย็นๆหลังเลิกงานก็มานั่งพักผ่อนตรงนี้ดูวิว มานั่งปล่อยอารมณ์ให้มันไหลไปกับแม่น้ำโขงนะครับ มันก็ได้ฟีลไปอีกแบบหนึ่งในการพักผ่อนแบบง่ายๆนะครับ ในการเดินทางไปทำงานบางวันก็จะได้เจออะไรแปลกๆนะครับ อย่างตรงนี้ดูจอมยุทธท่านนี้นะครับ ยืนอยู่บนหลังรถสบายใจเฉิบ ไม่มีอาการเกรงกลัวใดๆนะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆระหว่างการเดินทางไปทำงานนะครับ เลิกงานเย็นๆเราก็จะได้ภาพเมฆสวยๆบรรยากาศแบบ น่าดูน่าชมไปแบบหนึ่งนะครับ กับเมฆบนท้องฟ้าที่สวยๆ หรือบางทีเรากลับบ้านตอนเย็นๆค่ำๆนะครับ ก็อาจจะได้ฟีลอีกแบบหนึ่งในการแวะเก็บรูปภาพ เก็บบรรยากาศความทรงจำ บางวันเลิกงานดึกๆนะครับ กลับบ้านตอนเที่ยงคืน ถ้าคืนไหนที่พระจันทร์เต็มดวงเราก็จะได้ภาพ อาจจะได้ภาพสวยๆแบบนี้นะครับ บุหลันด้านเมฆเนาะ เมฆบังเงาพระจันทร์นะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆในการเดินทางไปทำงานครับผม